จนถึงแสงสุดท้าย
อรุณสวัสดิ์ผู้นำ V Team Together We Can รวมกันเราทำได้นะครับ เช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผมโกศักพงศ์รุ่ศรีกุลนะครับ รับหน้าที่แบ่งปันในเช้าวันนี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยปณิธานของบริษัทนูสกินกันก่อนครับ บริษัทนูสกินเรามีปณิธานว่าเราคือพลังแห่งความดี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้น และด้วยวัฒนธรรมการช่วยเหลือกันนะครับ แล้ว วีทีมของเราคือใครครับ วีทีมของเราคือทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ ในการสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจนูสกินนะครับ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าทุกคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจนูสกิน โดยเฉพาะ วีทีมนะครับ เราอยู่ถูกที่ถูกเวลามากๆแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ที่ตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็ยืนหยัดที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้หรือเปล่านะครับ เพราะ วีทีม เองด้วยระบบนะครับ และก็บริษัทพิสูจน์มาแล้วมากมายครับ ว่าสร้างคนที่ประสบความสำเร็จได้จากธุรกิจนูสกินได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วเป้าหมายของ วีทีม ในปีนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งร้อย รายชื่อ หนึ่งร้อย บัญชีรายชื่อ หรือ หรือ หรือว่า หนึ่งร้อย ครอบครัวนะครับ ที่จะมีรายได้ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปต่อเดือน นั่นคือตำแหน่งที่เรียกว่า อี บี พี Executive Brand Partner หรือว่าตำแหน่ง Ruby นะครับ วัฒนธรรมของทีมเรานะครับ ประกอบด้วย สี่ คอหนึ่งงอครับ คอแรกคือเรื่องของคำพูด เราต้องเป็นคนที่ไม่พูดลบ ไม่พูดยุยงนะครับ ฝึกเป็นคนที่มีแต่ความ คำพูดดีๆ คำพูดบวกๆ เท่านั้นนะครับ ข้อที่สองคือเรื่องของความคิด เราก็ต้องฝึกครับว่าให้เป็นคนที่มีความคิดในด้านดีเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันมักจะมีสองด้านเสมอนะครับ มีทั้งด้านดีด้านที่ไม่ดี อยู่ที่วันนี้เราจะเลือกมอง เลือกคิดถึงด้านไหนมากกว่ากันนะครับ เราก็ต้องฝึกให้เป็นคนที่มีความคิดบวก คิดดีในทุกๆด้าน คิดดีในทุกๆทิศนะครับ ข้อที่สามคือความรู้สึกครับ เราต้องมีความรู้สึกเห็นคุณค่าแล้วก็ขอบคุณในทุกๆสิ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ตื่นมาในทุกเช้าเนี่ยวันนี้เราขอบคุณอะไรหรือยังนะครับ ขอบคุณตัวเราเองนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ตื่นมายังมีลมหายใจ ขอบคุณที่นอนนุ่มๆที่เราได้นอนในเมื่อคืนนี้นะครับ ขอบคุณแอร์ที่ทำให้เรานอนอากาศเย็นอย่างสุขสบาย ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณ upline ขอบคุณ downline นะครับ ขอบคุณบริษัท ขอบคุณสินค้าดีๆนะครับ เราต้องมีความรู้สึกขอบคุณแบบนี้นะครับ ในทุกๆเรื่อง ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของคู่ครองครับ เราต้องฝึกให้มีคุณสมบัติของความซื่อสัตย์นะครับ คุณความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะทำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ เคยได้ยินสุภาษิตว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้เคยได้ยินเนาะ ความซื่อสัตย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ถ้าวันนี้เราเป็นคนดี ไปอยู่ที่ไหนนะครับเราก็มีแต่คนอยากจะช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะครับงอก็คือเรื่องของเงินครับเราก็จะไม่มีการยืมเงินไม่มีการยืมยอดกันรวมถึงเราก็จะไม่ให้ใครยืมเงินยืมยอดเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป้าหมายเบื้องต้นที่อยากให้ทุกคนได้ทำแล้วก็ทำให้ได้นะครับคือพิชิตบล็อกต่อสัปดาห์นะครับวันนี้วันที่เจ็ดพอดีเลยสัปดาห์หนึ่งพอดีนะครับหนึ่งบล็อกคือห้าร้อยคะแนนวันนี้เราลองเช็คดูซิว่าเรามีกี่คะแนนแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ถึงห้าร้อยคะแนนหน้าที่ของเราครับ ก็ทำทุกวิถีทางให้มีอย่างน้อยห้าร้อยคะแนนให้ได้เพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าห้าร้อยคะแนนต่อสัปดาห์ คือ สองพัน คะแนนต่อเดือนเนี่ยมันคือ เกณฑ์ขั้นต่ำที่เราจะต้องทำให้ได้อยู่แล้วนะครับในการที่จะ ทำธุรกิจในการรักษายอดของเราเองนะครับแต่วันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จมากกว่านั้นครับ อยู่รอดแล้วนอกจากแค่อยู่รอดครับเราจะอยู่รวยไปด้วยกันให้เราโฟกัสที่มีบวกสี่ แอล ไอ นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยแต้มตรงนี้จะเกิดขึ้นต่อเดือนเนี่ยประมาณ ห้าพัน คะแนนขึ้นไปอยู่แล้วนะครับทำให้เราเนี่ยมีการสร้างองค์กร แล้วผมเชื่อว่าถ้าใครที่เข้ามาแล้วเคยเห็นแผนการตลาดแล้วครับ บี เอ บี อาร์ Leader ทุกคนอยากจะเป็น Leader แน่นอนถูกไหมครับนะครับฉะนั้น Leader เนี่ยเกิดจากการที่เราออกไปสปอนเซอร์คนออกไป recruit คน จะไม่มีทางเป็น Leader ได้ถ้าเราไม่มี แอล ไอ ครับ เราต้องโฟกัสในการมี แอล ไอ นะครับและนี่คือเป้าหมายของปีนี้ที่อยากจะให้ทุกคนโฟกัสไปด้วยกันนะครับหนึ่งคือพิชิตทริปอิสตันบูลให้ได้นะครับรับผิดชอบตัวเราเอง ให้เราไปอิสตันบูลให้ได้ครับแล้วพอแล้วเราในที่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องช่วยทีมงานให้ได้ไปด้วยกันให้ได้นะครับสองหา แอล ไอ นะครับการหา แอล ไอ ก็จะเป็นการที่มีโอกาสช่วยให้ทีมงานเราเนี่ยไปอิสตันบูลได้กับเรานะครับถ้าเราวันนี้เราไม่หา แอล ไอ เราไม่มีทางพาใครไปได้นะครับเราก็ต้องหา แอล ไอ ด้วยอันที่สามคือหา เอ โอ สิ่งนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเป็นการสร้างฐานลูกค้าประจำที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรักษายอดได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับเราจะได้เอาเวลาไปโฟกัสกับการ recruit ได้มากขึ้น นะครับแล้วก็ทุกๆเช้าวันอังคารนะครับเราจะมาพูดถึงในหัวข้อเรื่องของ Success Formula นะครับสูตรแห่งความสำเร็จ ช่วงนี้มีคนใหม่ๆเข้ามาหลายท่านนะครับก็จะทวนเรื่อง Success Formula ให้กับหลายๆท่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ Success Formula นะครับประกอบด้วยห้าข้อนี้ซึ่งเป็นเนื้อหานะครับหรือว่าบทสรุปของที่บริษัท Nu Skin เนี่ยเขาไปออกสัมภาษณ์นะครับทีม Elite ที่มีรายได้ ที่ประสบความสำเร็จที่มีรายได้ยี่สิบล้านเหรียญนะครับทั่วทั่วทั่วโลกเลยว่า เขาทำกันยังไงมีแนวคิดยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จได้ระดับนี้นะครับบริษัทก็สรุปออกมาเป็นห้าข้อนี้นะครับ ความฝัน เป้าหมาย ความเชื่อ การลงมือทำ แล้วก็การนำทีมนะครับ พัฒนาตัวเองสู่ความเป็นผู้นำ สมการนี้นะครับ สมการนี้คือสรุปคือโลกภายในสร้างโลกภายนอก ตรงนี้หมายความว่าไงครับ โลกภายในเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดทุกอย่างครับ โลกภายใน thought นะครับ T คือย่อมาจาก thought ก็คือความคิด ความคิดก็คือโลกภายในถูกไหมฮะ F feeling feeling ก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกก็ยังเป็นโลกภายในอยู่นะครับ บอกโลกภายในสร้างโลกภายนอกครับ R คือโลกภายนอกคือ result วันนี้ถ้าเขาบอกผลลัพธ์ในชีวิตของเรานะครับ ยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องทำคือเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราก่อน ก็คือเริ่มเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราแล้วเนี่ย การกระทำเราก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะการกระทำหรือการ take action เนี่ยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอกของเรานะครับ อันนี้เป็นสมการที่ไม่ว่าวันนี้เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อกฎนี้สมการนี้นะครับ แต่เราทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้สมการนี้อย่างแน่นอนครับ ง่ายสุดๆคือวันนี้ถ้าผลลัพธ์ในชีวิตเรายังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคนอันแรกเลยคือเปลี่ยนตัวเราเองครับ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดปั๊บเดี๋ยวการกระทำเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยนเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ที่ผมเตรียมมาที่อยากจะแบ่งปันทุกท่านก็คือ พัฒนาบุคลิกการพัฒนาบุคลิกภาพการขายที่ทรงพลังนะครับ สรุปเนื้อหาบางส่วนนะครับ มาจากหนังสือเล่มนี้จากคุณไบรอัน เทซี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับ Success Formula เนี่ย มันก็จะรวมๆกันทั้งโลกภายในด้วย มันเป็นการเปลี่ยนแนวคิดด้วย และรวมถึงข้อห้าด้วยนะครับ การพัฒนาความเป็นผู้นำ เขาบอกผู้นำทุกคนในโลกนี้จริงๆแล้วทุกคนล้วนเป็นนักขายครับ นักขายทุกคนอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ได้เป็นผู้นำนะ แต่ผู้นำทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีทักษะการการขายทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆอย่างนี้ว่าคนที่ถือว่าเป็นผู้นำของโลกตอนนี้ครับ ก็เป็นประเทศมหาอำนาจเนาะ อย่างอเมริกา อย่างจีนอะไรเงี้ย ถามว่าผู้นำเขา ผู้นำของเขาเนี่ย มีทักษะการขายไหม แน่นอนต้องมีครับ อย่างน้อยที่สุดเขาก็ต้องมีทักษะการขายให้เหมือนออกไปหาหาเสียง ประกาศนโยบาย ขายนโยบายให้คนเลือกเขานะครับ จริงเขาบอกการขายมันคือการโน้มน้าว มันคือการโน้มน้าวนะครับ ฉะนั้นเราลองมาดูซิว่าแล้วเขามีเทคนิคยังไงบ้างที่จะพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ ก็คุณไบรอัน เทซี่เนี่ยคือใครนะครับ คุณไบรอัน เทซี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นกูรูหรือว่าเป็นเทรนเนอร์คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆระดับโลกนะครับ ถ้าใครที่อยู่ในแวดวงการขาย อยู่ในแวดวงการพัฒนาตัวเอง ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณไบรอัน เทรซี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือที่ทีมงาน WE Team ของเราแนะนำให้ทุกคนอ่านในเดือนนี้ที่ชื่อ สิบสอง วิธีคิดชีวิตไม่มีวันพลาดเป้า หรือว่าหนังสือแปลมาจากหนังสือภาษาอังกฤษว่า Flight Plan นะครับ ก็เขียนโดยคุณไบรอัน เทรซี่นี่แหละ ประวัติของคุณไบรอันเทซี่ครับเขาบอกว่าจริงๆเขาเป็นนักขายที่ เคยขายอะไรหลายอย่างมามากมายครับแล้วเป็นเธอเป็นนักขายคนหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จมาก่อน แต่จุดเปลี่ยนในชีวิตเขาครับเขาตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง ว่าเอ๊ะทำไม มีนักขายบางคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆเขาทำกันยังไงนะครับเขาก็เลยไปศึกษาไปสอบถามไปพูดคุยกับนักขายที่ประสบความสำเร็จครับลงเรียนอ่านหนังสือเทคคอร์สต่างๆฟังซีดีมีเทคนิควิธีการขาย แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเรียนแบบใช้สิ่งที่เขาเรียนมาไปออกไปทำจริงนะครับเรียนรู้จากคนสำเร็จแล้วแล้วออกไปทำนะครับสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เขาปิดการขายไม่ได้แล้วขายอะไรก็ไม่สำเร็จเนี่ยเขามักจะติดปัญหากับความคำพูดของผู้มุ่งหวังที่บอกว่าเออเดี๋ยวขอคิดดูก่อน นะครับแล้วพอหลังจากคำพูดขอคิดดูก่อนปั๊บเนี่ยคุณไบรอันเทซี่ก็จะบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะโทรกลับมาใหม่นะ ครับแล้วเมื่อโทรกลับมาใหม่ก็ไม่เคยปิดการขายได้ครับหรือได้ก็อาจจะน้อยมากๆหลังจากที่เขาได้เรียนรู้วิธีการที่ประสบความสำเร็จ เขากล้ามากขึ้นครับเขาแค่เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดว่าสินค้าบริการของเขาเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและจะทำให้เกิดประโยชน์สำหรับคนที่ได้ใช้ เขาก็เลยมี mindset พอมี mindset เปลี่ยนไปปั๊บเขาก็การกระทำก็เปลี่ยนครับที่บอกเปลี่ยนเปลี่ยนโลกภายในปั๊บการกระทำเปลี่ยนสิ่งที่เขาบอกเขาเริ่มเปลี่ยนง่ายที่สุด เขาบอกผู้มุ่งหวังด้วยความกลัวนะครับตอนแรกเขาก็กล้ากล้ากลัวแต่เขาก็ยังพูดไปว่าอ๋อขอโทษนะครับปกติผมไม่โทรกลับ พอลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อนเขาบอกอ๋อปกติผมไม่โทรกลับ ลูกค้าก็สตันไปแป๊บหนึ่งครับก็อึ้งไปเฮ้ย ไม่โทรกลับแล้วคืออะไรอ๋อแปลว่าต้องซื้อตอนนี้ใช่ไหม นั่นนะครับเป็นเทคนิคเริ่มต้นที่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ สามารถปิดการขายได้มากขึ้นทำให้เขาเนี่ยเป็น top sales ของบริษัทได้ในเวลารวดเร็วนะครับที่สำคัญปัจจุบันเขาบอกเขา train ทีมงานขายอ่ะไปเป็นหลักล้านคนไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูกันครับว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างนะครับเซลล์เนี่ยมันคือทักษะครับ ทักษะ มันก็จะเรียนรู้และพัฒนาได้ แน่นอนหลายๆคนไม่เคยมีทักษะการขายมาก่อนมาก่อนไม่ต้องกังวลครับ การขายคือทักษะทักษะเรียนรู้ได้การใช้ภาษาการพูดคือทักษะเหมือนกันถามว่ามีใครพูดเป็นตั้งแต่เกิดไหมไม่มี เราทุกวันนี้เราพูดได้ครับมันเป็นทักษะ การขี่จักรยานเป็นทักษะเกิดมาไม่มีใครขี่จักรยานเป็นตั้งแต่แรกครับเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้นะครับฉะนั้นเราไม่ต้องกังวล เราแค่เปิดใจเรียนรู้กับมันนะครับเขาบอกวิธีการคิดอันหนึ่งนะที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นนักขายที่ดีครับ ให้คิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะไปแนะนำใครสักคนหนึ่ง เราจะ เราต้องมีความคิดว่า เราจะดูแลคนนี้ยังไงที่เขาจะซื้อของกับเราไปตลอดชีวิต นะครับ เราจะดูแลคนคนนี้ยังไงให้เขาซื้อของกับเราไปตลอดชีวิตนะครับอันนี้เป็น mindset ที่สำคัญแล้วมันจะทำให้เราทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรักษาลูกค้าคนนี้ไว้ได้มันก็คือการพัฒนาทักษะการขายของเราเองนั่นเองนะครับ เขาบอกบุคลิกภาพนะครับสำคัญกว่าความรู้ในเรื่องสินค้า สำคัญกว่าทักษะการขายด้วยซ้ำ การบุคลิกภาพคืออะไรครับก็คือความเป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทำให้เขาชอบเราทำให้เขาประทับใจเราก็คือ trust นั่นเองเขาไว้ใจเราหรือเปล่า เขาบอกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยคนจะซื้อของจากคนที่เราชอบ ถูกคอถูกใจถูกไหมฮะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาบุคลิกภาพตรงนี้ด้วย งานขายเป็นงานภายในจิตใจของตัวเราเองครับเราต้องเริ่มจากตัวเรานะครับทำยังไงที่เราจะมีบุคลิกภาพที่ดี บุคลิกภาพเนี่ยรวมถึงการแต่งกายด้วยนะครับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแค่ไหนนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในธุรกิจนี้รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับการแต่งกายก็ดีขึ้นบอกได้เลยนะครับในพอเราเข้ามาทำธุรกิจเราก็เรียนรู้ที่จะปรับบุคลิกภาพของเราเองนะครับ ข้อต่อไปครับเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ตรงนี้หมายถึงอะไรครับเกิดจากการที่เราต้องรักนับถือตัวเองก่อน คุณไบรอันเนซี่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่วันนี้ถ้าเราไม่รักนับถือตนเอง เราจะไปรักนับถือคนอื่นไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเราต้องเริ่มจากตัวเราเอง วันนี้พอเราเริ่มจากตัวเราเองเรารักตัวเองมากพอเราก็จะรู้จักแบ่งปันความรักให้คนอื่นครับ แล้วการขายอะมันคือความรักที่เรามีต่อคนอื่น มันคือความรักหรือความหวังดีที่เราจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วการที่มีจิตใจเข้มแข็งอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเป็นการที่เหมือน ต้องทนต่อการถูกปฏิเสธได้ สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับเริ่มจากการรักตัวเองก่อนหลายๆครั้งเวลาเราโดนปฏิเสธแล้วเรารู้สึกเสียใจมากๆเนี่ยพอลึกๆแล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้รักตัวเองมากพอครับ นะครับ เราพอโดนปฏิเสธก็บอกเออหรือเราเป็นแบบนั้นนะ คนไม่ชอบเราเหรออะไรอย่างเงี้ยครับนะครับแต่ถ้าวันนี้เรามีความรักความนับถือมาตัวเองมากพอเราจะไม่ค่อยกังวลเรื่องนั้นนะครับเราจะก้าวข้ามมันไปได้นะครับการต่อไปเราจะต้องมีความคิดที่บอกว่า เราคือคนที่รับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉันคือต้นเหตุของชีวิต คนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะมักจะมีข้ออ้างครับ อ้างโน่นอ้างนี่อ้างบุคคลที่สามบ้างฉันไม่สำเร็จเพราะคนนั้นนะฉันไม่สำเร็จเพราะคนนี้นะหรือไม่สำเร็จเพราะปัจจัยนู้นปัจจัยนี้นะครับแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเขาบอกคนเราจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้เรามีความคิดแบบนี้แล้วหรือยังครับ ฉันคือผู้ดูดูรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผลลัพธ์ในชีวิตเขาบอกว่ามันเกิดจากการเลือกครับ การเลือกมันเกิดจากใครเกิดจากเราล้วนๆ ผลลัพธ์ในชีวิตมันเกิดจากการเลือกและไม่เลือก ทำอะไรหรือไม่ทำอะไรในเวลานั้น นะครับวันนี้ เราโทรหาคนก็เพราะเราเลือกแล้วครับวันนี้เราไม่โทรหาคนก็เพราะเราเลือกอีกเช่นเดียวกันถูกไหมครับเราเลือกที่ไม่โทรไงเราเลือกที่จะไม่ทำครับฉะนั้นวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของเราขึ้นกับตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันอันต่อมาที่คุณไบรอัน เทซี่บอกสิ่งสำคัญมากๆครับเราจะต้องมีเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะของการรักการเรียนรู้นะครับมีความทะเยอทะยานอยากประสบความสำเร็จ รักการเรียนรู้ในที่นี้นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขามีแผนในการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ก็คือมีการช่วงเวลาการอ่านหนังสือช่วงเวลาการฟังซีดีอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่คือช่วงเวลาของการ เรียนรู้ในแต่ละวันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน Nu Skin เองก็มีอยู่ถูกบรรจุอยู่ใน Core Leader อยู่แล้วครับ Core Leader นะครับอุปนิสัยหนึ่งของ Core Leader อุปนิสัยของคนสำเร็จก็คืออ่านหนังสือ ฟังซีดีฟังสื่อต่างๆในการเรียนรู้นะครับ ให้เข้าอบรมให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะเข้าได้ครับ เรียนรู้ทุกอย่างอ่านหนังสือทุกเล่มที่เกี่ยวกับงานของคุณ เรียนรู้เรื่องสินค้านะครับสินค้าจริงๆอ่ะผมว่าเป็นอะไรที่เรียนรู้ง่ายสุดแล้วนะครับวันนี้เราเข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin เนี่ย เราเคยไหมตั้งใจจริงๆหรือยังว่าเราจะหาข้อมูลเรื่องสินค้าเพื่อเราจะเรียนรู้สินค้านะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพง่ายๆว่า เราเป็นฝ่ายรุกด้านการเรียนรู้แล้วหรือยัง หรือว่าเป็นแค่ฝ่ายตั้งรับครับนะครับรอให้คนนู้นมาบอกให้เข้า training นี้สิเข้า training นั้นสินะครับแต่หน้าที่ของเราครับถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องเป็นฝ่ายรุก ของตัวเราเองนะครับเราต้องเรียนรักที่จะเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจที่จะขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเราเองนะครับ ทัศนคติตัวต่อมานะครับที่จะทำให้เราเป็น ขายพัฒนาบุคลิกภาพการขายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ เตรียมตัวทำงานหนัก นะครับ ทุกธุรกิจนะครับล้วนแล้วแต่ต้องแลกนะครับการทำงานหนัก ในเวลาที่ถูกต้องในยานพาหนะที่ถูกต้องถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับไม่มีใครที่เกิดมาแล้วทำอะไรง่ายๆทำอะไรสบายๆแล้วจะประสบความสำเร็จได้ ทุกคนต้องพร้อมที่จะทำงานหนักนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเขาบอกว่าอย่าใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์ครับ อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น นะครับบอกสองสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จเลยนะครับอันที่หนึ่งคือต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ ว่าเราต้องการอะไร ก็คือเป้าหมายในชีวิตนั่นแหละนะครับต้องตั้งใจต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าวันนี้ฉันต้องการอะไรครับ อันที่สองครับที่จำเป็นมากๆคือเราต้องคิดด้วยว่าฉันจะยอมแลกอะไรบ้าง ฉันจะจ่ายราคาเท่าไหร่บ้างเพื่อแลกกับความสำเร็จนั้น ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับวันนี้ยิ่งเราอยากประสบความสำเร็จ เราก็ต้องแลกอะไรบางสิ่งบางอย่างครับ แลกที่ยอมกลับบ้านค่ำหน่อย แลกที่จะยอมทำงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นนอนน้อยลงนะครับนี่คือสิ่งที่เรายอมแลกกับมันหรือเปล่าพร้อมที่จะทำงานหนักหรือเปล่าเราตื่นเช้ากว่าคนอื่นหรือยังนะครับเราเรียนรู้มากกว่าคนอื่นหรือยังนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องมี อันต่อไปนะครับคือการรักษาคำพูดของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน โดยที่โดยเฉพาะการที่เราจะเป็นนักขายที่ดีได้ เราต้องรักษาคำพูดของตัวเอง โดยเฉพาะเวลาถ้าเราบอกลูกค้าไปว่า เอ้ย เดี๋ยวเราโทรโทรกลับวันนี้นะ จะมีการโทรเป็น follow up นะ นัดแล้วก็ต้องเป็นนัดนะครับ สิ่งสำคัญอันนึงเนี่ย ผมเคยอ่านหนังสืออีกเล่มนึงนะ ผมจำไม่ได้แล้วเล่มไหน เขาบอกการรักษาคำพูดของการเป็นนักขายที่ดีเนี่ยสำคัญมากๆ เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ที่ใครโทรมาขายบัตรเครดิตหรือขายประกันชีวิตอะไรเราก็แล้วแต่ แล้วเรารู้สึกสนใจเนาะ แต่ว่าเรายุ่งอยู่พอดี แล้วเราก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวโทรกลับมาใหม่นะ แล้วเราเองเป็นฝ่ายที่จำได้ ว่าเรามีการนัดหมายว่าเซลล์คนนั้นจะโทรกลับมา วันนั้นวันนี้ แต่พอเขาไม่โทรกลับมาเรารู้สึกไงครับ บอกเอ้ย ไม่เห็นมีความเป็นมืออาชีพเลย จริงไหม ฉะนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งครับที่สำคัญมากๆ เราต้อง รักษาคำพูดของตัวเองนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญโดยที่โดยเฉพาะถ้าเราไปบอกลูกค้า หรือผู้มุ่งหวังของเราไว้ยังไงครับ เราต้องทำสิ่งนั้นด้วย หรือบางครั้งเนี่ยผู้มุ่งหวังเราโทรมาปรึกษานะครับ หรือแบบอาจจะเคลมสินค้าอยากต้องการมา ปรึกษาเรื่องสินค้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราตอบไม่ได้แล้วเราสัญญาเขาไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอไปถามเภสัชที่บริษัทก่อนนะ เดี๋ยวหาคำตอบให้แล้วโทรกลับ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้นะ นะครับ วันนี้เรารักษาคำพูดของตัวเราเองอย่างนั้นแล้วหรือยังนะครับสำคัญมากๆนะ บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันนิดๆหน่อยๆอ่ะ แต่มันก็ไม่นิดหน่อยนะครับ มันคือเครดิตของเรา มันคือบุคลิกภาพของเราที่สำคัญมากๆนะครับ อันต่อมาครับเขาบอกว่าเราจะต้องรู้จักชื่นชม คนที่ประสบความสำเร็จ เพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งครับ ที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนสำเร็จเนี่ยมีคุณค่า แล้วลึกๆพอเรารู้สึกว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีคุณค่าเนี่ย โลกภายในเราก็จะเปลี่ยนครับ เพราะเราชื่นชมคนสำเร็จเนาะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าวันนี้เรารู้สึกอิจฉา รู้สึกไม่ดีกับคนสำเร็จ เฮ้ย คนที่สำเร็จมาได้เพราะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปนะครับ คนนี้สำเร็จได้เพราะว่า ทำหนึ่งวุ้นไม่ดี ทำอันนี้ไม่ดีมานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับคนสำเร็จ เราไม่โอเคกับคนแบบนี้ ฉะนั้นจะเป็นไปได้ไงครับ ถ้าเราไม่โอเคกับคนที่สำเร็จ แล้วเราจะเป็นคนที่สำเร็จได้ยังไง จริงครับ ฉะนั้นเราต้องรู้จักชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ อันต่อมาครับ เขาบอกว่าเราจะต้องรู้จัก ให้อาหาร อ่า ผมพิมพ์ผิดนะครับ ต้องให้อาหารจิตใจนะครับ ให้อาหารจิตใจของตัวเราเอง สิ่งนี้ครับ มันคือการสร้างโลกภายในของเรา เขาบอกว่าชั่วโมงที่สำคัญที่สุดน่ะ คือชั่วโมงแรกของแต่ละวันครับ วันนี้ตื่นมาเราทำอะไรก่อน นะครับ การ conference ในตอนเช้าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นชั่วโมงคุณภาพในแต่ละวันนะครับ นะครับ อันนี้เราโชคดีมากที่เราอยู่ใน WE Team นะครับ เรามีระบบในตอนเช้าๆแบบนี้ ให้ข้อมูลให้สิ่งดีๆในยามเช้า และนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นชั่วโมงแรกที่มีคุณภาพของวัน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ยตื่นมาเขาทำอะไรก่อนบ้าง ออกกำลังกายครับ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ นะครับ นี่คือสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนในโลกนี้เขาทำกันครับ ชั่วโมงคุณภาพของวันเนี่ย มันจะนำพาซึ่งคุณภาพคุณชั่วโมงคุณภาพที่เหลือในทั้งวันมาให้เราได้นะครับ ฉะนั้นลองสำรวจตัวเองว่าทุกๆเช้า เราตื่นมา เราทำอะไรก่อน นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็การให้อาหารจิตใจในด้านอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือ ฟังซีดีนะครับ อยู่ใกล้ๆคนที่ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาก็พูดไว้เหมือนกัน ว่าวันนี้เราเลือกคบใครบ้าง ในแต่ละวันเราเจอใครบ้าง เราใช้เวลาคุณภาพอยู่กับใครบ้างนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วอีกอันนึงที่สำคัญไม่แพ้กันเขาบอกคำถามมหัศจรรย์หลังทำงานเสร็จ ทุกๆครั้งที่เราไปออกไปเจอเคส ออกไปทำงานกับผู้มุ่งหวังนะครับ เราลองกลับมาถามตัวเองด้วยสองคำถามนี้ดู เขาบอกถ้าวันนี้เราตั้งใจถามตัวเองทุกๆครั้งหลังจากทำงานเสร็จ ด้วยสองคำถามนี้นะครับ มันจะเป็นการพัฒนาตัวเองแบบไม่รู้จบ เป็นการต่อยอดในการพัฒนาตัวเองได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆนะครับ คำถามแรกถามว่า วันนี้ฉันทำอะไรได้ดีแล้วบ้าง แม้แต่ในวันนั้นนะครับ อาจจะเป็นวันที่ปิดการขายไม่ได้ เราลองบอกกับตัวเองซิแล้วลองคิด หาที่ว่าวันนี้เราทำอะไรได้ดีบ้าง อาจจะเป็นว่าเฮ้ยฉันมาตรงเวลานะในวันนี้ ฉันมาก่อนเวลานัดที่จะมาเจอลูกค้าด้วย เฮ้ยวันนี้ฉันแต่งตัวดีนะทำให้ฉันรู้สึกมีความมั่นใจ ในการออกมาทำงาน บุคลิกภาพฉันโอเคนะครับ ลองดูว่าถามตัวเองว่าวันนี้ฉันทำอะไรได้ดีแล้ว นะครับ สอง แล้วฉันจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากนี้ได้บ้าง นะครับ มันคือคำถามที่จะชี้นำให้เราพัฒนาตัวเองได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่คุณไบรอัน เทซี่บอกไว้ว่า เฮ้ย วันนี้อยากให้เราลองถามตัวเองหลังทำงานเสร็จในทุกๆครั้งนะครับ โอเค แล้วท้ายบทนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้เราทำนะครับ เจ็ดข้อนี้เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทแรก อันนี้เป็นบทแรกของหนังสือเล่มนี้นะครับ พัฒนาบุคลิกภาพการขายที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับ หนึ่ง ตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าฉันจะเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจแบบนี้นะครับ คุณก็จะมี จัดเวลาในแต่ละวันให้คุณพัฒนาตัวเองให้คุณเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมได้ จะทำยังไงบ้างครับที่เราจะเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมได้ คุณต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเป็นครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจที่ว่าจะเป็น คุณก็จะหาวิธีการ อย่างยกตัวอย่างเห็นภาพอีกอันหนึ่งครับ วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจว่าฉันจะต้องขี่จักรยานให้ได้ ฉันจะต้องว่ายน้ำให้ได้ คุณก็จะฝึกจริงไหม คุณก็จะฝึกฝน ฝึกฝนจนกว่าคุณจะทำได้ คุณก็ต้องตัดสินใจก่อนนะครับ อันนี้เป็นด่านแรกที่สำคัญมาก ฉันจะต้องตัดสินใจว่าฉันจะเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมให้ได้ แล้วคุณจะหาวิธีการพัฒนาตัวเองให้เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมได้ครับ สอง ทำแผนงานที่จะออกไปพบร้อยคนแรกให้เร็วที่สุดครับ ร้อยคนแรก ร้อยเคสแรกคืออาจารย์ที่ดีที่สุดของเรา คือครูที่ดีที่สุดของทุกคนครับ แล้วใน WE Team ก็มี workbook อยู่แล้วนะครับ ถ้าวันนี้เราออกเขียนแผนได้ถึงหนึ่งร้อยคนน่ะ เราจะได้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Ruby มีรายได้หลักแสนอย่างแน่นอนนะครับ เขาบอกวิธีการที่เราจะทำให้เราเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมได้เก่งได้เร็วที่สุด ออกไปเจอเคสให้ครบหนึ่งร้อยเคสให้เร็วที่สุดครับ นะครับ อันที่สามครับ ฝึกคิดว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันที่สี่ ให้สร้างห้องสมุดส่วนตัวของตัวเอง ห้องสมุดส่วนตัวของตัวเองก็คือเริ่มซื้อหนังสือ เริ่มอ่านหนังสือดีๆนะครับ หรือเริ่มซื้อ ซี ดี Training อะไรต่างๆที่ดีๆ เก็บมาไว้ในตัวเรา เก็บมาไว้ที่บ้านเรานะครับ เพื่อเราจะมีมุมในการพัฒนาตัวเอง มุมที่สำหรับให้อาหารจิตใจ ให้อาหารสมองของเราได้นะครับ ห้า ทำให้แน่ใจว่ากำลังขายสินค้าที่เหมาะกับเรา เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า รักในสิ่งที่ทำ หรือว่าทำในสิ่งที่รัก มันเหมือนไก่กับไข่ถูกไหมครับ เขาบอกว่าถ้าเราทำในสิ่งที่รัก เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่หลายครั้งเราอาจจะไม่ได้รักในสิ่งที่ทำตั้งแต่แรก แต่เราก็เรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่ทำได้ นะครับ เราต้องแน่ใจก่อนว่าสินค้าที่เราทำอยู่ตอนนี้เหมาะสมกับเราไหม ผมบอกได้เลยว่าสินค้านูสกินตอบโจทย์คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไม่ต้องมีข้อกังขาหรือข้อสงสัยว่าจะเหมาะกับเราไหม มันเหมาะกับคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คำว่าเหมาะกับคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไร นูสกินขายสินค้าสองอย่าง สินค้าอาหารเสริมกับเครื่องสำอาง สอง ธุรกิจ ขายอยู่สองอย่างครับ สินค้ากับธุรกิจนะครับ สินค้าใช้แล้วสุขภาพดีขึ้น ดูดีขึ้น มีใครที่ไม่อยากดูดีขึ้น อยากมีใครที่ไม่อยากแข็งแรงขึ้นไหม ไม่มีจริงไหมครับ ธุรกิจ มาทำแล้วได้รายได้เพิ่ม มาทำแล้วมีอิสรภาพทางการเงินได้ มีใครที่ไม่อยากได้เงินเพิ่มไหม ไม่มี ฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับ ข้อห้าเนี่ย นูสกินผ่านฉลุยนะครับ ข้อหก วางแผนระยะยาวนะครับ คิดว่าจะดูแลลูกค้าคนนี้ไปตลอดชีวิตได้ยังไงบ้าง นี่คือหลักการที่เป็น mindset ที่เราจะเก็บลูกค้าเราไว้คนนี้ ไว้กับเราได้ตลอดชีวิตนะครับ เราจะดูแลเขายังไง ถ้าเราอยากจะขายเขาไปตลอดชีวิต เจ็ด พัฒนาความเพียรแล้วก็ไม่ล้มเลิกจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นทักษะที่สำคัญอีกอันหนึ่งมากๆสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องครับ ไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ล้มเลิก ยืนหยัด ทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จครับ คน คนสำเร็จไม่เคยล้มเลิกครับ คนล้มเลิกไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับ ฉะนั้นเราจะมีต้องมี mindset เหล่านี้ มีทัศนคติ มีบุคลิกภาพเหล่านี้นะครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ อัปเดตกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในเย็นวันนี้นะครับ จะมีสัมมนาออนไลน์แนวคิดการทำธุรกิจ Nu Skin ในสถานะโควิด สิบเก้า นะครับ โดยวิทยากรทั้งสามท่านนะครับ เป็นทีม Elite แล้วก็เป็นผู้ที่มีรายได้สะสม เกิน ยี่สิบ ล้าน เกิน หนึ่งร้อย ล้านไปแล้วนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ เย็นนี้เข้ามาฟังกันนะครับ หกโมงครึ่ง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมี บี บี เอช Lock นะครับ ซึ่งทีมงานเรา อ่า วี ที ของเราจัดผ่าน Zoom นะครับ เราก็โฟกัสในการชวนคนเข้ามาฟังให้ได้เยอะๆกันนะครับ มาเติมพลังของห้องกัน ถ้าทุกคนเข้ามานะครับ แล้วคนยิ่งโดยเฉพาะถ้ามุ่งหวังเขาผู้มุ่งหวังเข้ามาฟัง แล้วเห็นว่าเฮ้ยมีคนเข้ามาฟังเยอะมากๆเนี่ย เขาก็จะรู้สึกเออ ธุรกิจนี้มีคนสนใจเยอะนะ เรามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมกันครับ เข้ามาช่วยเติมเต็มพลังงานของทีม เข้ามาช่วยเติมเต็มในห้องพลังงานของห้องประชุมกันนะครับ แล้วเราจะได้ อ่า เป็น ที่เขาเรียกอะไร น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ช่วยทุกคนช่วยๆกันนะครับ แล้วก็ทำให้พลังงานของทีมมันมากขึ้น พลังงานของทีมมันมากขึ้น ทุกคนเข้ามาก็อยากจะมาร่วมทีมเรา เราก็อยากประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ โอเค ก็ยังไงวันนี้ผมแบ่งปันไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอให้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จสำหรับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ